สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะเพียงคุณแสงจันทร์สกายหมายเลข 23 อายุ 23 ปีค่ะสกายจบการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดิวิชั่นอันดับ 2 ค่ะ ปัจจุบันสกายเป็นติวเตอร์วิชาเศรษฐศาสตร์ให้กับไทยโมเดลอินเตอร์อยู่ที่คอมสคูลค่ะ ก็ขออนุญาตเล่าเท้าความก่อนนะคะว่าสกายมีความฝันสูงสุดค่ะว่าสกายอยากที่จะเป็นคุณแม่ค่ะสกายอยากจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาอย่างดี ถึงแม้สกายจะไม่ได้เกิดมาเป็นเพศแม่โดยกำเนิดนะคะแต่สกายก็เชื่อว่าความสามารถของตัวเองเนี่ยแล้วก็จิตใจของ
ตรง
ผู้หญิงคนนี้จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เติบโตอย่างดีได้ค่ะ โดยก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นสกายอยากที่จะ
ก็ไม่เกี่ยวเนาะ
เอาความรักของแม่ไปให้เด็กๆทั่วประเทศผ่านโครงการที่สกายอยากจะทำชื่อโครงการฟ้าใสเด็กไทยไร้กังวลค่ะ
ก็มีสิทธิ์พูดได้ ใช่ป่ะ
โดยโครงการนี้สกายอยากให้เด็กมีการศึกษาที่ดีขึ้น
ก็เนี่ยก็ตรงที่ก็ให้โอกาส ให้โอกาส
กับการรักษาสุขภาพที่ดีเพื่อที่โตมาเขาจะได้ทำงานในเชิง skill labor มากขึ้นมีเงินเดือนคุณภาพชีวิตที่ดีและยังช่วยลดระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยในระยะยาวด้วยค่ะสกายอยากจะมาโชว์ว่า LGBTQ community ของเราเนี่ยเราไม่ได้โชว์แค่ความเท่าเทียมอย่างเดียวแต่ว่าเรายังมอบ value ให้กับสังคมได้ด้วยค่ะสกายจะเป็นทั้งคุณแม่ที่ดีติวเตอร์ที่ดี ที่มอบคุณค่าให้กับสังคมผ่านการพัฒนาเศรษฐกิจและการส่งเสริมความเท่าเทียมค่ะ Rise as One ค่ะขอบคุณค่ะ
มันลอยมากเลยลูก เอาใหม่
จริงๆต้องถามว่าไอ้ Empower Youth Camp ที่เราไปทำมาเนี่ยเราทำต่อเนื่องไหมครับ
เออ
เพราะว่านี่เขียนว่าปี 2022 แล้วหลังจากนั้นทำอะไร
ตอนนั้นมันเป็นโครงการที่เราไปให้ความรู้กับเด็กๆมันเป็นอีเวนต์เดียวค่ะในตรงนั้น ถัดจากนั้นมาสกายได้รับหน้าที่เป็นแบบติวเตอร์ของคณะตัวเองค่ะคอยสอนรุ่นน้องในคณะตัวเองเกี่ยวกับรายวิชาเศรษฐศาสตร์พอเรียนจบมาก็มาทำงานเป็นติวเตอร์ค่ะส่วนตรงโครงการที่สกายพูดถึงนะคะอันนั้นมันเริ่มจากตัวสกายด้วยเลยก็คือสกายอยากจะทำมูลนิธิขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ทำคลิปสอน TikTok เกี่ยวกับพวกความรู้พื้นฐานค่ะเป้าหมายก็คืออยากจะพัฒนาค่าเฉลี่ยพวกคะแนนโอเน็ตที่ตอนนี้มันต่ำกว่า 50% ให้มันแบบสูงขึ้น
คือตอนนี้ทำอยู่ป่ะ
ที่เป็นเกี่ยวกับอาสาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ให้สิ่งที่พูดเมื่อกี้
ที่พูดเมื่อกี้คือที่คิดอยากจะทำเป็นโครงการค่ะ
ค่ะ คือยังไม่ได้เริ่ม
ค่ะยังไม่ได้เริ่มค่ะแต่ว่าเป็นติวเตอร์อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยแบบสอนรายวิชาที่เป็นพื้นฐานตรงนั้นก็ตั้งใจจะทำเป็นโครงการจัดเป็นหน่วยให้เรียบ ร้อย ค่ะ
ก็คือง่ายๆคือต่อยอดจากการที่เราเป็น educator นี่แหละแต่ต่อยอดไปเป็นชาติ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ เรื่องของแคมเปญทุกอย่างรู้แล้วแต่ว่าสกายรู้ใช่ไหมว่าเรามาประกวดเวทีนางงาม
ค่ะ
ด้วย
รู้
แล้วได้มีการเตรียมตัวในเรื่องของ present ตัวเองเรื่องของการ อยู่บนเวทีเดินอย่างนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็มีไปเรียนเดินแบบปรับบุคลิกภาพแล้วก็พยายามแบบว่าดูแลผิวให้ดีดูแลร่างกายตัวเองให้ดีแล้วก็รู้สึกว่า ร่างกายกับผิวที่พร้อมตรงเนี้ยค่ะก็อยากที่จะมาประกวดแล้วก็มาพร้อมกับโครงการดีๆที่มอบคุณค่าให้กับสังคมด้วย
ค่ะพอดี จะติดตรงที่ใส่รองเท้ามาวันนี้อันนี้ขอพูดถึงเรื่องแบบ superficial นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ superficial เพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะ present ตัวเองอย่างมีออร่าอย่างเป็น professional สามารถเดินในส้นสูงที่สูงกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ไม่เลือกที่จะใส่ส้นสูงที่จะสมกับชุด
ส้นสูงคือต้องเล่าก่อนว่ารองเท้าหนูไซส์ใหญ่มาค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูเคยไปสั่งแบบที่เป็นส้นเข็มแล้วทีนี้เท้ามันก็เลยแล้ว ตัวนั้นมันก็ระหว่างที่ซ้อมเดินมันก็พังไปก็เลยกลายเป็นว่าได้ตัวนี้มาแทนตรงนี้ก็เป็นการเตรียมตัวที่เราอาจจะไม่ได้คิดเผื่อว่าควรจะแบบสองคู่อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแต่ระหว่างที่ซ้อมมาก็ตอนที่เรียนมาค่ะก็เรียนที่เป็นส้นสูง4 นิ้ว ค่ะส้นเข็ม
แนะนำให้เตรียมความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ให้มากกว่านี้ รองเท้าไม่สามารถมีแค่คู่เดียวได้ นะคะ
ขอบคุณนะคะน้องสกายจะบอกว่าผู้เข้าประกวดด้านหลังนะคะที่ยังไม่ได้ออกมานะคะจริงๆแล้วอยากจะให้คำนึงถึงนิดนึงนะคะว่าเราขยายอายุไปจนถึง 35 เนี่ยตั้งแต่ 21 จนถึง 35 เนี่ยดังนั้นจะมี range อายุที่กว้างมากค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆเนี่ยนะคะที่มาประกวดอยากจะให้มีความหนักแน่นในการ present ตัวเองให้พอๆกับ คนที่มีอายุมากกว่าด้วยค่ะคือจะมาหน่อมแนมแป๊วๆไม่หนักแน่นอ่อนหวานอย่างเงี้ยมันอาจจะสู้คนอื่นๆที่มีประสบการณ์ที่เราขยายอายุเพื่อให้โอกาสคนที่มีอายุถึง 35 ด้วยค่ะ
คือจริงๆเราต้องการความเรียวมากเลยแล้วเราต้องการคนที่ แบบพูดกันง่ายๆไม่ต้องมาท่องอะไรให้เราฟังเลยอ่ะหรือไม่ต้องแบบว่าคือการเตรียมตัวคือวันนี้เรามาเจอกันครั้งแรกเราต้องการคนที่เป็นแบบว่าพูดคุยกันแล้วก็เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
แนะนำตัวแบบสบายๆตอนนี้คือเรารู้สึกแอบมีความเครียดนิด
ค่ะ รวมไม่ใช่น้องคนเดียวนะคะหมายถึงผู้ประกวดท่านอื่นๆด้วยนะคะก็อยากให้คือเราก็รู้อยู่แล้ว Miss ที่เป็นเวทีอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เราอยากให้ออกมาแล้วเราแบบประทับใจอ่ะคือตาตึงใจแบบอยากเห็นน้องไปต่อเนี่ยอยากเห็นให้เขาโชว์แสดงอะไรที่มากกว่านี้ค่ะ แบบบางคนแบบทางออนไลน์อาจจะงงว่าทำไมต้องพูดถึงโครงการนะคะบางคนอาจจะแบบเอ๊ะเราโหดไปไหมกรรมการแบบถามเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้เราเน้นเรื่องนี้จริง
คือเวทีเป็นเวทีใหญ่อะค่ะแล้วก็อยากได้ที่มีคุณภาพมีประสบการณ์แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของเวทีเราให้แบบชัดเจนที่สุดอะค่ะ เพราะฉะนั้น
คือปีนี้เราเน้นเรื่องของโครงการจริงๆแล้วก็มันคือเป็นโครงการที่ต้องทำจริงแล้วก็
เนาะ ใช่ใช่เราเน้น
คือไม่ใช่พูดแล้วลอยมันต้องเป็นอะไรที่ ทำจริงๆไม่ต้องถึงขั้นเป็น activist ก็ได้แต่ว่าหมายถึงว่า มันคือเรื่องที่เข้าใจง่ายแล้วก็แบบว่าพูดถึงกันชัดเจนนะอันนี้ฝากด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 26 นะคะ น้องบูมกมลชนกจันเสงค่ะ จากตำแหน่งที่เคยได้รับ ตอนนี้เราได้มากลายเป็นผู้ให้บ้าง น้องบูมในฐานะศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยนเรศวร ตอนนี้น้องบูมได้ทำหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิคือการได้เป็นกระบอกเสียงนะคะ ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 แล้วค่ะ ที่น้องบูมทำงานร่วมกับมูลนิธิอุตรดิตถ์ธรรมสถาน คือทำเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของศพไร้ญาติ หลายๆคนอาจจะตกใจนะคะว่าทำไมน้องบูมถึงต้องทำเรื่องเกี่ยวกับโลงศพให้กับคนไร้บ้าน เพราะว่าในตอนที่เขายังอยู่อะค่ะ เขาไม่มีบ้านอยู่ ในตอนที่เขาเสียไปแล้ว เขาก็ควรจะมีบ้านหลังสุดท้ายที่ดีที่สุดค่ะ
น้องบูม ขอโทษนะ
ค่ะ
น้องบูมเหมือนผู้หญิง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เหมือนผู้หญิง เหมือนผู้หญิงมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือ และเราชอบในสิ่งที่คุณ ทำเรื่องเกี่ยวกับกู้ภัยนะ
ใช่ค่ะ
คือเราถามหน่อยสิว่าการที่คุณทำกู้ภัยเนี่ยคุณทำมานานได้ยังแล้วมันยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยสิเราอยากรู้ว่า
ก้าวเข้าสู่ปีที่2นะคะ จุดเริ่มแรกคือน้องบูมเนี่ยเริ่มจากการที่น้องบูมกับเพื่อนเนี่ย ที่อำเภอบางระกำอะค่ะของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยน้ำท่วมทุกปี ซึ่งมีพี่แล้วก็พี่เลี้ยงของน้องบูมอยู่ที่นั่นน้องบูมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราได้เป็นกระบอกเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะมีแสงแล้วก็มีเสียงในมหาลัยแต่มันยังไม่มากพออะค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีพื้นที่สื่อในโซเชียลมากขึ้นมันทำให้ ใครหลายๆคนมองว่าการทำความดีเป็นเรื่องปกติอะค่ะอยากให้ทุกคนชมกันจากการที่ความดีมันเกิดขึ้นแล้วบูมก็เลยทำหลายๆโครงการมากค่ะทั้งสอนเด็กที่โรงเรียนสระแก้วรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องบูมทำได้หลายอย่างค่ะทั้งทางเรื่องของการเต้นแล้วก็การรำอะไรแล้วก็ล่าสุดก็คือไปร้องเพลงให้กับน้องๆผู้พิการทาง ด้านหูอะค่ะให้น้อง
แล้วกู้ภัยยังทำอยู่ไหม
ทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะว่ามีหลายโครงการเข้ามาแต่ว่าน้องบูมยังเอ็กกับมูลนิธิตลอดค่ะถ้า ไม่ได้ไปก็ยังไปประชาสัมพันธ์ให้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาต้องการความช่วยเหลือค่ะ น้องบูมก็จะทำเรื่องไปที่เพจของจังหวัดต่างๆค่ะว่าให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยค่ะ
เคยลงพื้นที่ไหมคะ
เคยค่ะน้องบูมพายเรือเลยค่ะพายเรือเพื่อที่จะเอาข้าวแล้วก็อาหารไปแจกให้กับคนที่เขาน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพายเรือไปกับเพื่อนแล้วก็พี่ๆมูลนิธิค่ะ แล้วก็บางทีก็ไปทำบุญให้กับน้องๆที่ ผู้พิการเกี่ยวกับทางด้านถ้าเรียกง่ายๆที่เข้าใจง่ายคือออทิสติกอะค่ะ คือทุกครั้งที่น้องไปเขารู้สึกพิเศษมากเพราะว่า เขาไม่อยากให้ใครไปแค่ไปให้อาหารเขาอะค่ะ แค่เหมือนหนูไปหาเขาแล้วก็ได้พูดคุยได้เล่นกับเขาเขาคือมีความสุขมากๆแล้วเขาไม่อยากให้หนูกลับเลยอะค่ะตอนที่หนูไปอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวอีกนิดนึงหนูไป เรื่องราวหนูอะใกล้เคียงชีวิตพี่มากเลยเนาะ เพราะบ้านพี่ขายโลงศพอยู่ นะคะ เออแต่สิ่งที่พี่อยากจะบอกคือ ที่หนูทำอยู่เนี้ยมันหลายอย่างมากเลย
ค่ะ
มันมีโครงการเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้พี่ก็กำลังมอนิเตอร์ไลฟ์สดอยู่
ค่ะ
ในช่องของทิฟฟานี่เนี่ยมีคนเข้ามาเม้นเยอะมากบอกว่าทำโครงการทำไม อ่อง ไม่สวยไม่นู่นไม่นี่พี่จึงอยากจะถามหนูว่า ปีนี้มิสทิฟฟานี่เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องโครงการด้วยเนี่ยหนูมีความคิดเห็นว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญ
ค่ะต้องขอเท้าความก่อนเลยค่ะคำว่าทิฟฟานี่เนี่ยน้องบูมแทบจะไม่ตรงกับคำว่าเทสทิฟฟาเลย แต่ในวันนี้เป็นปีแรกที่มันมีคำว่า Life at One ซึ่งถ้ากายหยาบน้องบูมอาจจะไม่ตรงกับเทสทิฟฟาแต่คำว่า Life at One ภายในใจของน้องบูมน้องบูมก็ไม่สามารถเป็นรองใครได้จริงๆอะค่ะถ้าเอาวัดจากภายใน
อ๋อ ตอบโจทย์ไหมคะชาวเน็ต ฮะ
ขออนุญาตนะคะก็คือแล้วก็สำหรับคนที่ถามว่าทำความดีไปทำไมอ่องนะคะน้องบูมก็อยากจะบอกนะคะว่าทำบ้างนะคะแผ่นดินจะได้สูงขึ้นค่ะ
ว้าว เลิศ
หมดเวลาแล้วนะครับ
ถ้าคว้าแชมป์ไม่ยกเมื่อกี้นะฉันยกให้เธอแล้ว
แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ทำต่อนะคะอยากให้